หลายพันปีก่อน ถูซานอาศัยต้นขู่ฉิงรับรู้ความรักของโลก ช่วยเผ่าปีศาจผูกวาสนา พลังความรักจากการผูกวาสนานำมาบำรุงต้นขู่ฉิง เป็นวัฏจักรเช่นนี้ ถือกำเนิดไม่สิ้นสุด
ถูซาน ข้าปกป้องเอง เข้าใจนะ
ดัดแปลงจากการ์ตูนชื่อดัง
หลายปีมานี้ต้นขู่ฉิงถูกพลังความมืดกัดกร่อน ภารกิจคัมภีร์สวรรค์เกี่ยวพันกับต้นขู่ฉิง เขาเพียงทำภารกิจนั้นให้สำเร็จก็เป็นอาหารให้ต้นขู่ฉิงหนุนนำถูซานอย่างไรก็ตาม ถูซานต้องปกป้องบุพเพสันนิวาสนี้
พาข้ากลับถูซาน ฝึกบำเพ็ญกับข้า ขอเพียงเป็นสิ่งที่ท่านอยากได้ ข้าจะทำแทนให้เอง
ความวุ่นวายของหกดินแดน
พี่หญิงรับมือกับคนเช่นนี้ท่านไม่ต้องลงมือเองหรอก
เผ่ามนุษย์ที่ไร้พลังเวทมาถึงเผ่าปีศาจ คงมีเรื่องอยากขอร้องสินะ
สัญญารักผูกวาสนา
ข้าอยากผูกวาสนากับปีศาจ
ข้า ยินดีสาบาน จะรักนางตลอดไปถึงตายก็ไม่เปลี่ยน
สองเผ่าสู้รบ
มนุษย์และปีศาจขัดแย้งภาคีหนึ่งปราณคงไม่นิ่งดูดาย
เรื่องที่เกิดขึ้นเพื่อทำลายความสัมพันธ์เผ่าปีศาจและภาคีหนึ่งปราณ
ข้าจะกำจัดปีศาจถูซานอย่างพวกเจ้า
พี่สาวเซียนปีศาจ
จากนี้ไป บนโลกนี้จะไม่มีตระกูลตงฟางอีก
พี่สาวเซียนปีศาจ ข้าจะบอกความลับ ของสายเลือดตรงฟางให้
พลังปีศาจจิ้งจอก มาจากรักแท้
เดิมอยู่อย่างสันติ ไม่เพียงแค่ท่านศรัทธา แต่ยามนี้ ก็กลายเป็นศรัทธาของข้าด้วย ต้นคูชิง ขอให้โลกมนุษย์สวยงาม ดวงดาวแต่ละยุค ส่องสว่างชี้นำทาง ทำให้นางไม่รู้จักความเศร้า
สื่อรักปีศาจจิ้งจอกภาคจันทราสีชาติ